สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เราพาชมไฟ Ambient Light ใน Nissan Teana L สามสิบสาม ครับ คันนี้ก็เป็นคันแรกนะครับในของรุ่นนี้นะครับ ที่เราได้ทำการติดตั้งไฟ Ambient Light สวยงามไม่แพ้รุ่นอื่นๆที่เคยติดไปครับ แล้วก็คันนี้มีให้ติดตั้งตรงเกียร์ไปเพิ่มเติม เข้าไปจากชุดปกตินะครับ เพิ่งติดตั้งกันเสร็จใหม่ๆ แต่ตอนที่เราถ่ายคลิปตอนนี้มันเป็นเวลากลางวันนะครับ เป็นช่วงบ่ายแก่ๆประมาณสี่โมง ตัวไฟก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็เห็นสวยอยู่ครับลูกค้า แต่ถ้าเป็นเวลาตอนค่ำคืนมันจะสวยงามกว่านี้หลายเท่าเลยครับ แล้วตอนที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้เราก็ปรับเป็นโหมดให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เวลาที่ลูกค้าใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย สามารถเลือกเป็นสีเดียวค้างไว้ก็ได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆรัวๆแบบนี้ สามารถปรับแสงเพิ่มแสงลดแสงทำได้จากแอปบนมือถือนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกครับลูกค้ายังไงฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ กับไฟ Ambient Light สวยๆ จากสำนักเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสำนักเรา ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ